เป็นฝูงอยู่ครับเนาะ ซาบลาบอยู่ภาษาอีสาน ภาษาอีสานว่า เข้าแถวซาบลาบอยู่ครับเนาะ โอ้ ลูกซองหว่านไปนี่ อย่างน้อย ลูกปลายนี่หลายตัวนะครับเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 เป้ย เป็นกลุ่มเลยครับ เอาเข้ามาดูใกล้ๆ เด้อ เอาครับ เป็นฝูงใหญ่เลยครับ บ่ย้านเว้ย บ่ย้านเนี่ย ระยะอยู่ประมาณ 10 20 25 เมตรเนี่ยครับ บ่ย้านคนเลยไก่คนนี้ ใช่ละ ปัง โอ้ หลาย หลาย หลายนะ หลายกำลังใหญ่ กำลังโตเป็นหนุ่มเป็นสาว ไก่พวกนี้ครับ บ่กลัวเลย เดี๋ยวลงมาหากินนะ อย่ารบกวนมัน